บัตรนี้ครั้งที่9ตรงกับวันที่18พฤศจิกายน2568ห้าข้าพเจ้านายพระสิทธิ์ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมุลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระควะติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จดุล หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระศีรันาตนไตครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจง บันดาลให้จิตข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนตต่อไปนะโมตัสสะพะคะวะโตระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสักขวะโตวะระหะตโตสัมมาสัมพุทธัสสะหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสัมาันตาจะวาเลสุอัตราคันชันตุเทวตาสทัทธรรมม,มุนิราชาสะสุนันตุสัคขโมคทงังสักเคกามีจรูเปคิริสิขระติ เทจันทริเขวิมาเนทีเปรตเถจากาเมตรวนาคเนเคหะวัตถุมหิเขเตกุมมาจายันตุเทวาชรธละวิสเมยักขะคันทะพนาคาติสันตาสันติเจยังมุนิวะระวาจนนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมะสวนณการูอัยยมท่ทันตาธรรมะสวนณการูอัยยมท่ทันตาธรรมะสวนณการูอัยยมท่ทันตา 2. บทสวดนามการสิทธิคาถานัโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะมาาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามบสวดสัจักิริยาคาถานะติเมสรนังอันยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจะวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานะติเมสรนังอันยังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจะวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอันยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะสติเมโหตุสัพพทา 4. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัธยะสัพาปารินังปุเรตวาปริมีสั สาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตสัจวเชนะมาหตุสัพุปทวามหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพปานินังปุเรตวาปาริมีสัพปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมาหตุสัพุปทวา มหาการุณิกนาโถสุขายะสภพพานินังปุเรตวาปรมีสภาประตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจะวชนะมาโหตุสภุปัทวาห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเงกังสม,มยังภะควาสกเกสุวิหรติกปิระวะสมิงมหาวนเนมหาตาภิกุสังเทนะสิทธิปัญจมันเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทัสหิตจโรกะธาตุหิเทวตาเยผู้เยนะสันนิปติตาโหตุภะควตา พักวันตังทัศนายะพิกุสังขจะอัถโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัถโหสิอายังโขพักววาสกเกสุวิหรติกปิรวัสมิงมหาวะเนมหาตาภิกุสังเกณสิทธิปัญจามันเตหิภิกุสเตหิสัพเพเหวะาระหันเตหิ ทัศหิจโรกะทาตูหิเทวตาเยผู้เยนะสันนิปติตาโหติพักขวาตานังทัศนายะพิกุสังขจจะยันูนะมยัมปิเยนะพักขวาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพักขวตูสันติเกปันเจกะคาถาภาส่ยยามาติอัตโคตาเทวตา เฉยยาถาปินามพราวาบุริโสชัมมิชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษารรตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภคะวโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภคะวตังอภิวาเชตวาเอกมันตังอั สุเอกะมานตังทิตาโขเอกาเทวตาภักขวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามมหอีมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอปราชิต,ตสังคติอัตโขอปราเทวตาภักขวโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิตัตตราภิกขวสมาทหังสุขกิตังอัถโนอุชุกะมะกังสุขสารถีวะเนตานิคะเหตตวาอิทธริยานิรขันติปันทิตาติอัถโขอ,อัปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวา ขีรังเชตวาปรีคังอีทขีรังโอหะจะมเมชาเตจรันติสุขาวิมาราจะขุกมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัถโขอ,อัปราเทวตาภะควโตสันติเอีมังคาถังอภาสิเยเจจิพุทธังสรนังคตาเสนะเต ขันขะมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวะกายังปริปุเรนสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยผู้เยนะภิกขเวทสสุโลกะทาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติทถาคตังทัศนายะภิกขุสังคจจะเต เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตะมันธานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยาถาปิมหันเอตระหิเยปิเตภิกขเวพวิสันติอนาคตะมันธานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควาตาังเอตะประมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาถาปิมหันเอตรหิอาจิงกิสามิพิขเวเทวกายนังนามานิกิตะยิสามิพิขเวเทวกายนังนามานิเททิสามิพิขเวเทวกายนังนามานิ ตังสุนาทะสาธุกังมานาสิกโรธะภาสิสามิติเอวพันเตติโขเตพิกุพกะคะวโตปัจจโสสุงภะควาเอตะทะทวจะสิกะสิโรกะมนุตะสามิยะทะกุมมาตทิสติเยสิตาคิริคัมภะรังปะหิตตาสมาหิตาปุถูสีหาวรีนา โรมหังสาพิสัมพุโนโ,โอทาตะมะนะสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิราพิโยปัจจะสเตยันยันตะวายัต,ตวาวเนกาปิระวะทเวตตอามันตยิสัทธาสาวเกสาเสนรเตเท,ทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอตัป ปะมกะกุงสุตวาพุทธะศาสนางเตสัมปาตุระหุยานังอมนุษยานะทัศนังอเปเกสตะมะัทคุงสหสังอัตสัตตลิสตังเกเกสหาสานางอามนุษยานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทคุงทิทาสภาผู้พระอหุ ตัณจะสัพพังอภิยายะวะววากิตะวานะจักขุมาตะโตอามันติสัทธาสาวเกสาสานีรตเฮว,วะกายาอภิกันตาเตว,วิชาณาถภาิกขูเยโบหังกิตะอิสามิขิราหิอนุบุพภโสสะตะสหาสาวยขาอุมมากาปิละวัตวา อิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยัสสีโนโมทมานาอภิกามงุงพิกุนังสมิติงวนังชะสะหาสาเหวะวะตายานานนตักขานันตะวานิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยัสสีโนโมทมานาอภิกามงุงพิขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหาสายขานานาตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสินโนมทมามนาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโสภะสหสาสะหาส,ะส,ะสะหาสายขานานาตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโน โมทมามนาอภิกามุงพิกุลังสมิติงวนังเวสามิตาปัจสตายักขานานัต,ตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิกุลังสมิติงวนงังกุมพิโรราชคะฮิโกเวปุรษะ,ะนิเวสนัง พี่โยนางสตะสะหสังยักษขานางปยิรูปปาสติกุมพิโรราชาค้าหิโกสโสปาฆาสมิติงวะนางปุริมันจะที่สังราชาทาตาละโถภาษาสติคันทพานางอธิปติมหาราชายาสัสสุปุตตาปิตสสะพะหวอินทนามามหันพราอิทธิมันโตชุติมันโต วัฒน,นาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังทักขินันจที่สังราชาวิรูหะตับภาษาสติหุมกันทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส <c oughs> <c oughs> ปุตตาปิตัสสะพะโวอินทานามามหันตราอิทธิมันโตชุติมันโตวัฒน,นวันโตยสัสสิโน โมทมามนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวะนางปัชจิมันจะทิสังราชาวิรูโโหตปัสสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตะปิตสัพพะโวอินทานามามหันผลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกุนังสมิติงวะนาง อุตะลันจะที่สังราชากุเวโลตับภาาสติยักขานาังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพาโวอินทนามามหันพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามงุงพิกุนางสมิติงวะนางังปุริมะที่สัง ทัตรัตโธท,ทักขิเนนะวิรูหกโกปัชิเมนะวิรูปกโขกุเวโลอุตะลังทิสังจะตาโลเตมหาราชาสมันตาจจุโลทิสาทัทัทลรมานาอาัตสุวะเนกป,ปิละวะทะเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวะจะนิกาสถามายากุเกทุเวเกทุวิภูจะ วิภูโตสหะจันทโนกามะเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโปมาโยจะเทวะสูโตจะมาตริจิต,ตเสนโนจะคันทะโพนะโหราชาชโนชนโชปูอาคูปัญจะสิขูเจวะติมพะรูสุริยะวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชูพิโมทมานาอภิกามงพิกุนังสมิติงวานังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตันชกา <c oughs> กับพระสัตราอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทตะรัถจะอาคูนาคายะส,สสิโน เอลาวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวะนังเยนาคาราเชสหะสาหารันติทิพาทิชาปก,กิวิสุทธจักกุเวหายาสาเตวะนามัชมะปัตตากิตตลาสุปนาอิติเตชะนามังอภยันตธานาคราชานามาสิสุปนัโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวาหายันตานาคาสุปันาสารณะมังสุขพุทธังชิตาวชิระหะเถนะมมุทังอสุราชิตาฮาตะโรวาสะวสะเสตเิิทธิมันโตยัสสิโนกาลกันชามหาพิสมาอาสุนาธานะเวขาสาเวปะจิติสุจิติจะปหาราโทนมมจิสหะ จะตันจักรลิปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาคขมุงจะมโยธานิพันธันเตภิกุนังสมิติงวะนังอาปูจจเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตะทะขมุงตะทาขมุง วารุนาวารุนาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนท่าเาสตัสทากายาสเพนานัตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนานังเวทูจเทวาสหะรีจะอะสมา อะสมาจะถุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคกิตาสุริยสุสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคกิตา <c oughs> กขตานิปุรคกิตาวาอาคูมันทวราหกาวาสูนังวัสวเสโทสกกปาคะ บุริทัโททัเสเตทัสทากายาสเพนาณตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสสิโนโมูทมานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวานังอถาคูสหภูเทวาชาละมักคิสิขาริวะอริธากาจโรชาจะอมุมาบุพะนิพาชิโนวะรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุกิราอาคูอาคูวาสะวเนชิโนทเสตทศทากายาสเพนาณตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามนุสามานุสุตตมา ขีทาปัตตูสิกาอาคูอาคูมะโนปทตูสิกาอาถาคูหรยโยเทวาเยจะโลหิตะวาชิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสิโนทัเสต,เตทัสทากายาสัเพนนัต,ตวานิโน <c oughs> หัวอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวะนางสุก,กาการุหาอารุณาอาคูเวขาณสาสหาโอทาตะคันหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาราคชามิสกาจยัสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทศเสเตเทศสากายาสเพนานาะตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามงมภิกุนังสมิติงวนังเหมบยยตุสิตายามากันทก,กาจยัสสิโนสัมพิตการามาเสถาโสตินามาจะอัสวานิมานาระติโนอาคูอาาคูปรินิมิตา หเสเตทัสตากายาสเพนานะตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยะสาสิโนโมทมามนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวานางสันเจเตเทวานิกายาสเพนานะตะวานิโนนามันวะเยนะอาคาชูจ,จันเยจันเยสทิสาสหา ปวุทธชาติมังคีลงังโอมะตินนะัมะนาสวังทักเขโมมะตะรังนาคังจันทะวะอสิตาชิตังสุพรมมาประมาโตจะปุตาอิหิมโตสหะสันนังกุมาโรติสโสจะสโสปาคะสมิติงวะานางังสหะสะพมมะโรกานางังมหาพรมมาพิติทัติ อุปป,ปันโนชุติมันโตภิสมากาโย ο. ยะสะสัสสิโสทัสเศรษิสลาหคูปันเจกะวะัสวติโนเตสันจะมัชมะโตอาคาหาิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวะสพมมเกมาราเสนาอภิกามิปัญจกันนะหัสสะมานที่ยังเอทะคันนะหะทะ พันธะราเคนะพันธะมะทุโสูสัมนตาปริวาเริธะมาโวโมจิธะกโกกินังอิติตัตมหาเสนโนตันนะหักเสนังอัปเตชยีปะนินาตะระมะหังจักะรังกะตาวานะเพลวังยะถาปาวุสมูเมโหทนานโตวสวิชุโกตทาโสปปจุทา,าวติ สังกุโรอสัสยังวเสีตันจะสพังอภิยายะวะวะกิตวานะจักุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกศาสนีรตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจะอัตอตปะมะักะรุงสุตวาพุทธะศสาสนางังวีตะราเคหิปะกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุง สเพวิชิตะสังคามาพระยาตีตายาสิโนโมทันติสหคูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ